มาอยู่กันบทที่สองนะคะ บทที่สองของเรานะคะ จะเป็นการสอนการซ้อนภาพ ซ้อนวิดีโอโลโก้ หรือว่าการเป็นการซ้อน ไอ ดี ไลน์ แท็ก ไอ ดี ไลน์ ร้านค้า หรือว่าแท็กเพจเพจ Facebook ของเราทำยังไงให้ผู้ติดตามเข้าอะไรเงี้ย มีการเด้งข้อความขึ้นอย่างนี้อ่าอะไรอย่างเงี้ย มันทำได้ง่ายๆนะคะ ให้อันดับแรกนะคะ ให้ทุกคนเข้ามาที่ KineMaster อ่า นะคะ เข้า KineMaster ค่ะ มันก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้ อ่า เข้า KineMaster มาแล้วมันก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้นะคะ ให้ทุกคนกดไปที่ปุ่มกลางนะคะ อ่า กดเข้าไปพร้อมแขนเลยนะคะ ปุ่มกลางเราจะเจอคำว่าเลือกอัตราส่วนหน้าจอ เห็นไหมคะ มันจะมี สิบหกจุดเก้า เก้าจุดหก นะคะ แล้วก็ หนึ่งต่อหนึ่ง นะคะ อันนี้แขจะสอนพื้นฐานเลยก็คือ สิบหกจุดเก้า จริงๆมันไม่มีอะไร มันต่างกันแค่ว่า อ่า วิดีโอมุมกว้าง อ่า มุมกว้าง มุมสูง หรือว่าจะเป็นทรงสี่เหลี่ยม แค่นั้นเอง อันนี้แขจะสอนเป็น อ่า ทรง อ่า สี่เหลี่ยมแบบยาวผืนผ้าเนาะ สิบหกจุดเก้า ค่ะ ทุกคนกดไปที่ สิบหกจุดเก้า นะคะ อ่า มันก็จะขึ้นมาหน้าจอแบบนี้ อ่า ใช่ พอขึ้นมาหน้าจอแบบนี้นะคะ ให้ทุกคนเห็น เห็นคำว่า media ไหมคะ อ่า กดคำว่า media เข้าไปค่ะ กดคำว่า media แล้วเลือกวิดีโอมาหนึ่งวิดีโอ นะคะ วิดีโอใน ในโทรศัพท์ของเราอะเลือกมาหนึ่งวิดีโอนะคะ อ่า เดี๋ยวแขเลือกมาก่อนหนึ่งวิดีโอเนาะ อ่า ให้ทุกคนเลือกมาเหมือนกันค่ะ อ่า เลือกมาหนึ่งวิดีโอนะคะ อ่า เนี่ยค่ะหนึ่งวิดีโอนะคะ อ่า พอมาหนึ่งวิดีโอแล้วนะคะ ให้ทุกคนมาที่ layer นะคะ layer นะคะ อันนี้เป็นการซ้อนภาพนะ อันนี้เป็นการซ้อนภาพนะคะ เข้าใจกันง่ายๆเนาะ อ่ะ กดมาที่ layer อ่า มันจะมีคำว่า media นะคะ เอฟเฟกต์ นะคะ แล้วก็ overlay นะคะ overlay ตัวอักษร แล้วก็การวาดเขียนนะคะ ให้ทุกคนกดมาที่ media ค่ะ อ่า กดมาที่ media มันก็จะขึ้นหน้านี้นะ มันก็จะขึ้นรูปของทุกคนทั้งหมดแหละ มันจะขึ้นอัลบั้มรูปนะคะ ให้ทุกคนเลือกรูปมาหนึ่งรูปเพื่อการซ้อน เราอยากสอนอะไรล่ะ สมมติว่าแขจะซ้อน อ่า คอร์สสอนเนี่ย เนี่ยค่ะ แขจะซ้อนคอร์สสอน อ่ะ เห็นไหม พอกดเข้าปุ๊บ มันได้เลย มันเด้งขึ้นมาหน้าจอของเราเลย ตัวนี้เราสามารถปรับได้ เราสามารถย้ายได้ว่าอยากให้มันอยู่ตรงไหนนะคะ เราอยากให้มันอยู่ตรงไหนอ่าเนี่ยเราสามารถเลื่อนได้ย้ายได้นะคะอ่ะนี่นะคะเป็นการแท็กรูปหนึ่งอ่าหนึ่งอย่างแล้วเนาะต่อไปนะคะเป็นการแท็กวิดีโอเหมือนกันค่ะทุกคนค่ะวิดีโอรูปภาพจะเป็นโลโก้หรือว่าจะเป็นอะไรต่างๆใช้เทคนิคเดียวกันหมดนะคะอ่ะย้อนกลับไปดูใหม่เดี๋ยวแขพาทำใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ
อันนี้แขจะสอนเป็นอ่าทรง อ่าสี่เหลี่ยมแบบยาวผืนผ้าเนาะ สิบหกจุดเก้า ค่ะ ทุกคนกดไปที่ สิบหกจุดเก้า นะคะ อ่ะมันก็จะขึ้นมาหน้าจอแบบนี้อ่าใช่พอขึ้นมาหน้าจอแบบนี้นะคะให้ทุกคนเห็นเห็นคำว่า media ไหมคะ อ่ากดคำว่า media เข้าไปค่ะ กดคำว่า media แล้วเลือกวิดีโอมาหนึ่งวิดีโอ นะคะวิดีโอใน ในโทรศัพท์ของเราอะเลือกมาหนึ่งวิดีโอนะคะ อ่าเดี๋ยวแขเลือกมาก่อนหนึ่งวิดีโอเนาะ อ่าทุกคนเลือกมาเหมือนกันค่ะ อ่าเลือกมาหนึ่งวิดีโอนะคะอ่าเนี่ยค่ะหนึ่งวิดีโอนะคะ อ่าพอมาหนึ่งวิดีโอแล้วนะคะให้ทุกคนมาที่ layer นะคะ layer นะคะอันนี้เป็นการซ้อนภาพนะอันนี้เป็นการซ้อนภาพนะคะเข้าใจกันง่ายๆเนาะอ่ะกดมาที่ layer ให้ทุกคน กดมาที่ media ค่ะอ่ากดมาที่ media มันก็จะขึ้นหน้านี้นะมันก็จะขึ้นรูปของทุกคนทั้งหมดแหละมันจะขึ้นอัลบั้มรูปนะคะให้ทุกคนเลือกรูปมาหนึ่งรูปเพื่อการซ้อนเราอยากซ้อนอะไรล่ะสมมติว่าแขจะซ้อนอ่าคอร์สสอนเนี่ย เนี่ยค่ะแขจะซ้อนคอร์สสอนอ่ะเห็นไหมพอกดเข้าปุ๊บมันได้เลยมันเด้งขึ้นมาหน้าจอของเราเลยตัวนี้เราสามารถปรับได้เราสามารถย้ายได้ว่าอยากให้มันอยู่ตรงไหนนะคะ เราอยากให้มันอยู่ตรงไหนอ่าเนี่ยเราสามารถเลื่อนได้ย้ายได้นะคะอ่ะนี่นะคะเป็นการแท็กรูปหนึ่งอ่าหนึ่งอย่างแล้วเนาะ
อ่าต่อไปเป็นการซ้อนภาพโลโก้แล้วกันนะคะอ่าทุกคนมาที่ layer เหมือนเดิมนะคะแล้วก็เลือกวิดีโอที่ตัวเองจะตัดต่อ เลือกวิดีโอที่ตัวเองจะตัดต่อ นะคะมาหนึ่งอันเนาะอ่าสมมติแขเลือกอันนี้นะคะ โอเค แขเลือกอันนี้เนาะอ่าให้ทุกคนทีนี้ให้ทุกคนมาที่ layer นะคะอ่าจิ้มเข้าไปที่ layer นะคะให้ทุกคนจิ้มเข้าไปที่ media ค่ะ อ่า เอามาที่ media ปุ๊บ ให้ทุกคนเลือกภาพโลโก้ของตัวเองนะคะ เลือกภาพโลโก้ของตัวเองสมมติว่าแขจะเอาภาพ นี้แล้วกันนะคะอ่าแขจะเอาภาพนี้เป็นโลโก้ของตัวเองนะคะแขก็จิ้มเข้าไปเลยค่ะ ปุ๊บมันก็จะมาเด้งที่หน้าจอแบบนี้นะคะทุกอย่างนะคะสามารถขยายและลดได้ นะคะสามารถขยายและลดได้นะคะอ่าสมมุติว่าแขจะเอาอันนี้นะคะ ขึ้นมาเป็นโลโก้ของตัวเองแบบนี้นะคะ อ่ะ เราจะให้มันเด้งขึ้นมา ให้มันเด้งขึ้นมาแบบดูน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย เราจะทำยังไงนะคะ กดไปที่กดที่หน้าจอเลยค่ะ กดที่คำว่า Dutkae นะคะ อ่ะ กดมาที่โลโก้ของตัวเองแล้วมันจะขึ้นหน้าจอฝั่งนี้ เอ๊ะ มันจะขึ้นเป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ให้เรากดตัวนี้ค่ะ กดตามแขนเลยนะคะ โอเค ตัวนี้นะคะ มันจะเป็นการให้เราเลือกภาพเคลื่อนไหว อ่ะ ไม่ใช่ ให้เราเลือกการเคลื่อนไหวของมันอะ ว่าเราจะเอาให้มันฟีดเข้าเวลาให้มันเด้งเข้าอ่ะ มันจะเด้งเข้าแบบไหนนะคะ มันก็จะมีหลายแบบนะคะ ให้เราเลือกเหมือนกันนะคะ อ่ะ ให้ทุกคนกดมาที่ป๊อป นะคะ กดมาที่ป๊อปนะคะ คอร์สนี้เราเรียนตามแขนเลยนะคะ กดมาที่ป๊อปนะคะ มันจะมีข้างล่าง ให้เราเลือกระดับนะคะ ให้เราเลือกเลย เอ่อ ระดับความเร็วของมันว่าให้มันเด้งเร็วแค่ไหน หรือว่าเด้งช้าแค่ไหนนะคะ แขนเลือกไปที่ห้าวิ อ่ะ สมมติแขนเลือกมาที่ห้าวิ นะคะ กดตกลงข้างบนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นวิดีโอกันนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นวิดีโอกันนะคะ เริ่มค่ะ กดเล่นเลย เนี่ยค่ะ มันก็จะเด้งอย่างนี้ขึ้นมานะคะ อ่ะ ไม่อยากให้มันเด้ง เอ่อ ไม่อยากให้มันตรงนี้นะคะ เราสามารถเลื่อนได้นะ ว่าจะเอาโลโก้ไว้ตรงไหนนะคะ ตัวนี้นะคะ อ่ะ สมมติว่ามันเด้งขึ้นมาแล้วเนาะ เราตั้งค่าให้มันเด้งขึ้นมาแล้ว ทีนี้อยากให้มันดุกดิก กดมาที่ Dutkae เหมือนเดิมค่ะ กดมาที่โลโก้ของตัวเองนะคะ แล้วก็เลือกปุ่มตรงกลางนะคะ เลือกปุ่มตรงกลางจิ้มเข้าไปเลยค่ะ อ่า ตัวนี้ขนาดที่ อ่า โลโก้เรากำลังเคลื่อนไหวเนี่ย เราอยากให้มันอยู่ในแบบไหน เราไม่อยากให้มันเคลื่อนไหวเลย ระหว่างที่มันเล่นเนี่ย ก็ให้แค่มันโผล่เข้าโผล่ออกแค่นั้นก็ได้ ก็กดมาที่คำว่าไม่มีนะคะ หรือเราอยากให้ขนาดที่มันเคลื่อนไหวเนี่ย อยากให้มันกระพริบเอ่ย อยากให้มันสั่นเอ่ย หรือว่าอยากให้มันหมุนแบบนี้ อยากให้แบบเนี้ย ให้เราเลือกเองได้เลยค่ะ อ่า เดี๋ยวเราทุกคนนะคะ กดมาที่รอย กดมาที่รอยตามแขก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะ ทำตามแขก่อนนะคะ อันดับแรก อ่า อ่า กดมาที่รอยปุ๊บ กดตกลง อ่ะ เดี๋ยวลองมาเล่นดูอีกทีนึงนะคะ อ่ะ กดเล่นปุ๊บ อ่า เห็นไหม มันจะเด้งขึ้นมาแล้วมันก็จะ มันก็จะลอย มันก็จะเป็นโลโก้ลอยขึ้นมาแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะ เลือกอีกค่ะ กดมาที่ Dutkae นะคะ กดมาที่โลโก้ของตัวเอง นะคะ แล้วก็เลือกมุมขวาตรงนี้ค่ะ อ่า เลือกเข้ามานะคะ ตอนอันนี้มันจะเป็นการเคลื่อนไหวตอนออก มันมีการเคลื่อนไหวตอนเข้า แล้วก็จะมีการเคลื่อนไหวตอนออกเนาะ ก็ให้เราเลือกเลยค่ะ อยากได้แบบไหน อยากให้มันออกไปแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย อ่า ให้ทุกคนเลือกมาที่เลื่อนไปทางขวานะคะ แล้วก็เลื่อนหมุนตัวนี้มาที่สามวิเหมือนกัน อ่า ห้าวิเหมือนกันเนาะ อ่ะ กดตกลงนะคะ อ่า ไหนลองเล่นดูอีกรอบนึงนะคะ อ่า ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พอมันจะหายมันก็จะหายแบบนี้ อ่า แค่นี้ค่ะ ง่ายไหมคะ